ข้าพเจ้า
จะฝึกพูดว่า
จะฝึกพูดว่า
หิวเมื่อไหร่
หิวเมื่อไหร่
ก็แวะมา
ก็แวะมา
7-Eleven
7-Eleven
ปรบมือปรบมือ ข้อที่สองเป็นของพี่จองนะครับ ข้าพเจ้า
ถ้าพระเจ้า
จะถามทุกคนว่า
จะถามทุกคนว่า
มี all member ไหมครับ
มี all member ไหมคะ
ปรบมือ และข้อที่3ฮะเพื่อเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับ ด้อมใจฟูทุกคนจะอ่านพร้อมๆกันนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมอ่านพร้อมกันได้ไหมฮะ นะครับ อ่านพร้อมกันนะฮะนับ1 2 3ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะเป็นตัวแทนในการมอบความใจฟูไปทั่วไทยผ่าน 7-Eleven ในทุกสาขาและถึงเวลาแล้วที่ทั้งสองคนจะได้เซ็นสัญญานี้กับ 7-Eleven ปรบมือ เชิญเลยครับ นี่คือหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์เลยนะครับที่พี่จองและคัลแลนจะได้เซ็นสัญญา สัญญาใจฟูของเรานะครับ ว้าว เรียบร้อยปรบมือครับปรบมือส่งเสียงได้เลยส่งเสียงได้เลย